ก็สวัสดีนะครับน้องๆ ยินดีต้อนรับเข้าสู่ KVISdom นะครับผมสำหรับวิชาเคมีในวันนี้นะครับ ก็เป็นตอนที่ ห้า แล้ว เรายังอยู่ในบทเดิมครับ สารบริสุทธิ์ และวันนี้นะครับเราจะเรียนเรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนกันนะครับผมงั้นเรามาเริ่มกันเลยดีกว่านะครับผมสำหรับวันนี้นะครับ Overview ของเราหรือสิ่งที่เราจะเรียนกันในวันนี้เนาะก็ก่อนอื่นพี่ก็จะขอทบทวนก่อนเนาะจากคลิปที่ผ่านๆมาตอนที่ผ่านๆมาว่า เออ มันจะเกี่ยวข้องยังไง เพราะว่ามันเป็นพื้นฐานสำหรับเอ่อที่เราจะเรียนกันในวันนี้นะครับผม แล้วตอนนี้เราจะมาพูดถึงวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนกัน แล้วก็พี่จะมีแบบฝึกหัดเล็กๆน้อยๆให้พวกเราทำกันนะครับผม อ่า งั้นเริ่มจากทบทวนกันเลยฮะคำถามแรกนะ เอ่อ เจ้าตัวภาพที่ไอ้แบบจำลองอะตอมตัวเนี้ยที่กำลังโชว์อยู่ที่หน้าจอเนี่ย มันคือแบบจำลองอะตอมของใครครับผม ให้เวลาคิด ห้า วินาทีครับ อ่ะ หมดเวลาครับ ก็อันนี้นะครับผมเป็นแบบจำลองอะตอมนะครับของ Niels Bohr นะครับ Niels Bohr ครับผมภาษาอังกฤษคือ Niels Bohr อย่างนี้นะครับ Niels Bohr ซึ่งนะครับถามว่าแบบจำลองอะตอมนี้เป็นยังไง Niels Bohr ได้กล่าวไว้ฮะว่าตรงกลางนะครับ ตรงนี้เนาะตรงที่เป็นสีชมพูชมพูตรงนี้ เป็นสิ่งที่เรียกว่าโปรตอนนะครับ โปรตอนจะอยู่กับนิวตรอน โปรตอนและนิวตรอนนะครับผม จากนั้นนะครับในวงรอบๆของเจ้าตัวนี้นะครับ หรือไอ้ก้อนนี้เราเรียกรวมว่านิวเคลียสนะครับผมนิวเคลียส จากนั้นนะครับรอบๆอะตอมนะครับ จะมีชั้นพลังงานของจะมีอิเล็กตรอนนะอิเล็กตรอน หรือว่าเดี๋ยวพี่จะเขียนนะครับ เป็นตัว E ลบอย่างนี้นะ E ลบ จะวนอยู่ครับ จะวนอยู่รอบตัวนิวเคลียสนี้เป็นชั้นพลังงานต่างๆครับ ไล่ไปฮะหนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด อย่างนี้เนาะ หรือบางทีนะ เราก็จะเห็นเป็นเริ่มจากนะตัว K L M N O P ไปเรื่อยๆอย่างนี้ก็สามารถเรียกได้สองแบบเนาะ ซึ่งทีเนี้ยน้องๆอาจจะกำลังสงสัยว่าอ่ะอิเล็กตรอนอยู่อย่างนี้ อยู่ที่ชั้นพลังงานหลากหลายอย่างนี้ แล้วมันควรจะไปอยู่ตรงไหน ควรจะอยู่ชั้นที่หนึ่ง สอง หรือสาม หรือสี่ หรือชั้นไหนดี อะไรอย่างนี้นะ แล้วอะตอมแต่ละอะตอมเนี้ย เช่นสมมติว่าอะไรดีฮะ ฮีเลียม ใช่ไหม ถ้าเกิดเราเขียนเป็นสัญลักษณ์นิวเคลียร์ก็จะเป็นอะไรฮะ สี่ สอง นี่ใช่ไหม ถ้าเราดูดีๆจำนวนอิเล็กตรอนมีทั้งหมดสองอิเล็กตรอนใช่ไหมสองอิเล็กตรอนนี้แต่ละตัวจะอยู่ที่ไหน อยู่ที่ชั้นที่หนึ่งทั้งคู่ สองทั้งคู่ หรือว่าตัวหนึ่งหนึ่ง ตัวหนึ่งสอง หรือตัวหนึ่งหนึ่ง ตัวหนึ่งสี่ นี้เดี๋ยวเราจะมาเอ่อหาคำตอบให้คำถามนี้กันฮะ ในตอนนี้ในเรื่องนี้นั่นเองนะ งั้นเรา มาที่เนื้อหาของเราเลยฮะการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับการจัดเรียงอิเล็กตรอนคืออะไรคืออะไรฮะก็คือการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยตามระดับพลังงานโดยแต่ละชั้นเนี่ยจะมีพลังงานและจำนวนอิเล็กตรอนที่แน่นอนนะครับผมโดยชั้นที่มีพลังงานต่ำกว่าจะอยู่ใกล้นิวเคลียสมากกว่าชั้นที่มีพลังงานสูงกว่าอ่ะถ้าเรากลับไปตัวภาพเมื่อกี้ตรงอันนี้เนาะเราสังเกตว่ามีชั้นหนึ่ง สอง สามจากที่พูดเมื่อกี้จากอันนี้เนาะเขาบอกว่าอะไรพลังงานต่ำกว่าอยู่ใกล้นิวเคลียสมากกว่าสูงชั้นที่มีพลังงานสูงกว่าเนาะเพราะงั้นเราก็จะบอกได้ว่าชั้นที่หนึ่งเนี่ยทำไมพลังงานต่ำที่สุดเนาะเพราะเป็นชั้นที่หนึ่งเลยนะครับผมแล้วก็ไล่ไปเรื่อยๆเนาะหนึ่ง สอง สาม สี่ตึ๊ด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 มาถึงชั้นนอกสุดนะครับพลังงานก็จะสูงที่สุดเนาะโดยนะครับผมงั้นวิธีการจัดเรียงเลยทีนี้วิธีการจัดเรียงจัดเรียงไงก่อนอื่นฮะหาจำนวนอิเล็กตรอนของอะตอมนะครับผมแล้วจากนั้นจัดเรียงตามระดับชั้นพลังงานจากต่ำไปสูงจากต่ำไปสูงเนาะเมื่อกี้เป็นยังไงฮะก็คือมีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเนาะแล้วก็มีเป็นชั้นพลังงานกลมๆหนึ่งนะอ่ะกลมๆไปเรื่อยๆใช่ไหมชึบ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 วนไปวนไปเรื่อยๆอย่างนี้เนาะเพราะงั้นเวลาการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะก็จะมีก็ไล่จากอันนี้อย่างฮีเลียมเมื่อกี้เนาะเราสมมติว่าฮีเลียมเมื่อกี้ใช่ไหมสี่สองมีอิเล็กตรอนทั้งหมดสองตัวใช่ไหมครับอิเล็กตรอนเนี่ยอย่างน้อยต้องมีอยู่ชั้นที่หนึ่งแน่ๆหนึ่งตัวทีนี้ตัวที่สองอยู่ไหนเดี๋ยวเราคุยกันอาจจะอยู่นี่หรืออาจจะอยู่นี่อ่ะมานะแล้วเขาบอกอะไรโดยระดับชั้นพลังงานสุดท้ายนะครับจะต้องอยู่ในเอ่อขั้นสองหรือแปดเท่านั้นขั้นสองหรือแปดคืออะไรเห็นบันไดตรงนี้ไหมนี่คือบันไดฮะบันไดนี่ถามว่าบันไดนี่ช่วยเรายังไงบันไดนี่จะบอกว่าการจัดเรียงอิเล็กตรอนต้องเป็นไปยังไงฮะการเอ่อก็คือมันคือจำนวนอิเล็กตรอนจำนวนอิเล็กตรอนในแต่ละชั้นแต่ละชั้นนั่นเองครับคืออ่ะเราอาจจะสงสัยอ่ะแล้วมันบอกยังไงลองคิดสภาพเราขึ้นบันไดฮะเวลาเราขึ้นบันไดปกติเนี่ยเราค่อยๆขึ้นทีละขั้นถูกไหมจากขั้นที่หนึ่งขึ้นไปขั้นที่สองขึ้นไปขั้นที่สามขึ้นไปขั้นที่สี่แน่นอนนะการจัดเรียงอิเล็กตรอนคล้ายๆกันเลยสมมติว่าเราเริ่มจากขั้นที่หนึ่งเอ่อชั้นแรกใช่ไหมชั้นแรกตัวนี้แป๊บนึงครับเดี๋ยวเราก๊อปมายืมมานิดนึง duplicate ชึบอ่ะสมมติว่าเราเริ่มจากสมมติว่าอิเล็กตรอนตัวแรกใช่ไหมอ่ะฮีเลียมเหมือนเดิมเนาะฮีเลียมสี่สองมีสองอิเล็กตรอนถูกไหมครับ สองอิเล็กตรอนเนาะอ่ะเราต้องเริ่มจากขั้นที่หนึ่งใช่ไหมจากกฎข้อที่สองเนาะเอ้ยจากข้อที่สองที่เขียนมาตรงนี้ ตามระดับชั้นพลังงานจากต่ำไปสูงเพราะงั้นชั้นแรกอย่างที่บอกเมื่อกี้เอ่อเป็นพลังงานเป็นชั้นที่มีพลังงานต่ำที่สุดเพราะฉะนั้นอ่ะก็ลงไปตัวแรกจากนั้นทำไมฮะ ขั้นแรก เขาบอกว่าสองอิเล็กตรอนเพราะงั้นเราก็ใส่ไปสองอิเล็กตรอนเป็นอันเสร็จสิ้นครับผมสมมติว่าทีนี้เรามีมากกว่าสองอิเล็กตรอนเราก็ใส่ขึ้นไปอันนี้คือแบบเขาเรียกว่าอะไรจำนวนสูงสุดเนาะจำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดในแต่ละขั้น สูงสุด นะครับผม ในแต่ในในในชั้นพลังงาน นะครับผม อ่ะอย่างนี้ เนาะ ทีนี้ เดี๋ยวเราจะไปดูที่ตัวอย่างกันว่าแบบเอ๊ะ จัดยังไงได้บ้างเนาะเพราะว่าอันนี้น้องอาจจะยังไม่เห็นภาพว่าแบบ เอ๊ะเราจะจัดยังไงถ้าจำนวนอิเล็กตรอนมากกว่าสองเป็นแบบสิบกว่าอะไรนี้จะจัดยังไงงั้นเราจะไปดูตัวอย่างกันนะเริ่มจากโซเดียมเนาะ อ่ะจงเขียนวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของโซเดียม โซเดียมนะสัญลักษณ์ Na สมมติว่าเราไปเปิดตารางธาตุนะครับเราจะได้ว่า Na เนาะสัญลักษณ์นิวเคลียร์ของมันหน้าตาจะประมาณนี้ Na เลขอะตอมสิบเอ็ด เลขมวลยี่สิบสาม อ่ะทีนี้เรารู้ว่าจำนวนอิเล็กตรอนเนาะจำนวน อิเล็กตรอนเนี่ยเท่ากับจำนวน โปรตอน ซึ่งถ้าเกิดเราดูจากสัญลักษณ์นิวเคลียร์นี่คือเลขอะตอมถูกไหมสิบเอ็ดแสดงถึงเลขจำนวนโปรตอนที่มีอยู่ในอะตอมนั้นเพราะงั้นจำนวนอิเล็กตรอนก็เท่ากับสิบเอ็ดอิเล็กตรอนนั่นเองนะ เนาะทีนี้สิบเอ็ดอิเล็กตรอนเนี่ยเราก็ค่อยๆไล่ไปเลยนะ ชั้นที่หนึ่งเนาะสมมติว่าเรามีอ่ะที่จะขีดเอาไว้ เยอะๆแล้วกันสมมติว่าเป็นแบบเอาไว้ใส่ตัวเลขนะครับผมของจำนวนที่ต้องใช้เนาะอ่ะสมมติว่าอันแรก ชั้นแรกเนาะก็คือสองเราอยู่ขั้นแรกก่อนเนาะสองเราก็ใส่เลขสองไป เราก็ทดไว้สิบเอ็ดลบไปแล้วสองเนาะ เหลือเก้าเลขเก้า ทีนี้เก้าตอนนี้มันยังไม่พอใช่ไหมแบบว่ามันยังเหลืออยู่เพราะงั้นเราก็เพิ่มไปอีกหนึ่งขั้นขึ้นไปหนึ่งขั้นมาขั้นที่แปด แปดอ่ะเราก็ใส่แปดลงไปตรงนี้เนาะเก้าลบแปดเท่ากับหนึ่ง ทีนี้ฮะหนึ่ง ถามว่าเราไปต่อได้ไหม ไปต่อ ก็ก็ก็ไม่ไม่น่า ไม่น่าใช่ไหมแบบสิบแปด อะไรอย่างงี้ไม่คือ เขาเรียกว่าอย่างไรแต่ว่ามันมันเยอะเกินไปเพราะงั้น เลขที่ใกล้หนึ่งมากที่สุดแบบว่าเลขที่ เอ่อชั้นที่ใกล้หนึ่งมากที่สุด คืออะไรฮะก็คือชั้นนี้ใช่ไหมชั้นชั้นตัวนี้ชั้นสอง งั้นเราก็กลับลงไปฮะชั้นสอง ก็คือพูดง่ายๆเป็นขั้นที่ สูงที่สุดแต่ว่า จำนวน อิเล็กตรอนของเราที่เหลืออยู่เนี่ยฮะ เอ้ยขั้นที่ต่ำที่สุด ที่จำนวนอิเล็กตรอนเนี้ยยังไม่เกิดก็คือขั้นที่สองเนาะก็คือหนึ่งน้อยกว่าสองเพราะงั้นเราก็ใส่เลขหนึ่งลงไปตรงนี้ ก็อันเป็นว่าหนึ่งลบหนึ่งเท่ากับศูนย์ก็คือสองแปด สิบเอ็ดอิเล็กตรอนพอดี ทีนี้เวลาเราจะเขียนแสดงว่าโซเดียมจะเรียงอิเล็กตรอนยังไงเราเขียนนะสองแปดหนึ่ง ก็ตอบไปเลยตอบ สองแปด อย่างนี้ จบ เนาะ อ่ะลองตัวอย่างต่อไปอาจจะยังงงอยู่ คลอรีนนะคลอรีน คลอรีนถ้าเราเปิดตารางธาตุนะครับ เราจะได้พบว่ามันคือ ซี แอล ใช่ไหม ซี แอล เท่าไหร่ สิบเจ็ด สามสิบห้า อ่ะนะครับผม ทีนี้สิบเจ็ดอ่ะโทษไว้ก่อนสิบเจ็ด อ่ะขีดขีดเอาไว้ขีดเอาไว้ มีกี่ชั้นไม่รู้แหละขีดไว้ก่อน สิบเจ็ด เริ่มจากขั้นแรกครับสอง สองเนาะอ่ะเติมไปก่อนยังใส่ได้อิเล็กตรอนเรายังเหลือ สิบห้า ขึ้นมาหนึ่งขั้น มาที่แปด แปด ถามว่ายังใส่ได้ไหมอิเล็กตรอนยังเหลือไหมสิบห้ายังมากกว่าแปดเนาะอ่ะก็ใส่ไป แปด สิบห้าลบแปดเท่ากับเจ็ด ทีนี้ เจ็ดใช่ไหมครับเจ็ดอิเล็กตรอนเราเหลือแค่เจ็ด แต่ว่าถ้าสมมติว่าอ่ะกลับมาหน้านี้เผื่อลืมเนาะ เขาบอกว่าพลังงานสุดท้ายอ่ะมันต้องอยู่ในขั้นสองหรือแปดเท่านั้น ใช่ไหมก็คือแปลว่าอะไรฮะอยู่ได้แค่ไม่ขั้นนี้ก็ขั้นนี้ สองหรือแปดเท่านั้นทีนี้ <coughs> เจ็ดเนี่ยแน่นอนว่าถ้าเราขึ้นมาที่ขั้นเนี่ยมันใส่ได้แน่นอนเนาะเพราะว่าสูงสุดมันคือสิบแปดแต่ว่าเราต้องการให้มันอยู่ที่ไม่ขั้นนี้ก็ขั้นนี้เพราะงั้นเออวิธีการนะฮะ สมมติว่าถ้าถ้าเกิดเราลงไปขั้นหนึ่งสมมติเราลงมาขั้นหนึ่งเนาะ สมมติเราลงมาขั้นที่สองเนี่ย สองแปลว่าสูงสุดมันได้แค่สองถูกไหม ไม่งั้นน่ะ เราก็จะเหลือ แบบสมมติว่าเราขาลงบันได เราสองแล้วเราไม่มีทางลงไปอีกแล้วใช่ไหมแต่ว่าตรงนี้มันไม่มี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  แบบชั้นพลังงาน จำนวนแม็กซิมัมหรือจำนวนสูงสุดที่เราสามารถใส่ได้เพราะงั้นขั้นนี้ขั้นสุดท้ายถ้าเกิดเราลงไปสองปุ๊บอ้าวมันไม่ได้ถูกไหม แต่ว่าอิเล็กตรอนเราเหลือแล้วเรายังใส่ไม่เสร็จเลยทีนี้วิธีหนึ่งที่สามารถทำได้ครับในกรณีที่เราเหลืออะไรแบบนี้ หรือเรารู้สึกว่าเอ้ยคำนวณแล้วถ้าเราลงไปเลยเนี่ยมันไม่น่าพอ วิธีการคือซ้ำอีกรอบหนึ่งหรือว่าเราอยู่ขั้นขั้นนี้ใช่ไหมขั้นที่แปด ขั้นที่มีอิเล็กตรอนสูงสุดแปดตัวก็ซ้ำหนึ่งรอบนะก็จึ๊บหนึ่งรอบ เหมือน อารมณ์เหมือนกับว่าเรากำลังจะหันหลังกลับไปนะแต่ว่ายังไม่ลงก็คือเหมือนเป็นขั้นหนึ่งที่เราสามารถทำได้เนาะซึ่งแปดฮะอิเล็กตรอนสูงสุดคือแปดเรามีอยู่เจ็ดใช่ไหม ยังใส่ได้ โดยที่ไม่เกินเพราะงั้นเราใส่เลขเจ็ดลงไปได้เลย แล้วก็เจ็ดลบเจ็ดใช่ไหมก็ได้ศูนย์ก็ถือว่าจบแล้ว เนาะเราก็ถือว่าเราจะเรียงอิเล็กตรอนให้ของให้อะตอมของคลอรีนครบแล้วเนาะก็จะเป็น เพราะงั้นเวลาเราเขียนต่อนะก็เขียนแล้วสองแปด เจ็ด นึกภาพนะครับอ่ะสองแปดเจ็ดเนี่ยมันก็คืออย่างไรก็คือ เรามีนิวเคลียสอยู่ตรงกลางเนาะ แล้วก็มีชั้นหนึ่งสองสามอะไรนี้เนาะอิเล็กตรอนเนี่ยมันก็จะอยู่ ชั้นแรกเนี่ยสองตัว ชั้นต่อมาแปดตัวหนึ่งสองสามสี่ ห้าหก เจ็ดแปด แล้วชั้นสุดท้ายในชั้นที่สามเนี่ยอีกเจ็ดตัวเนาะหนึ่งสองสาม สี่ ห้า หก เจ็ดใช่ไหมฮะก็จะประมาณนี้นี่ก็คือแบบวิธีการแบบจัดเรียงอิเล็กตรอนของคลอรีนก็หน้าตาประมาณนี้ อ่ะอีกตัวอย่างหนึ่งครับ เช็ครอบสุดท้ายเนาะว่าเราสามารถเราเข้าใจหรือยัง ลองทำเองก่อนก็ได้ครับลองกด pause คลิกแล้วก็ลองกลับมาเช็คคำตอบก็ได้ อ่ะแกลเลียมเนาะ แกลเลียม สามสิบเอ็ด อ่ะขอละเลขมวลไว้ละกันเพราะว่าเราไม่จำเป็นต้องใช้เนาะแกลเลียมสามสิบเอ็ดนะครับผม ทีนี้สามสิบเอ็ดเนาะจำนวนอิเล็กตรอนก็คือเท่ากับจำนวนโปรตอนถูกไหมก็จำนวนอิเล็กตรอน เท่ากับสามสิบเอ็ดเนาะ step แรกของเราเสร็จแล้วจากนั้นเริ่มจัดเรียงอ่ะสามสิบเอ็ดอ่ะทดไว้ก่อนสามสิบเอ็ด อ่ะขีดเส้นเอาไว้สำหรับชั้นพลังงานของเราตืดตืดตืดอ่ะสามสิบเอ็ด เริ่มอ่ะ ขั้นแรกเนาะสองใส่ได้อยู่แล้ว ขาขึ้นอ่ะสอง สามสิบเอ็ดลบสองเกิดยี่สิบเก้า โดดขึ้นไปจึ๊บหนักแปด ใส่ได้เนาะอย่างขาขึ้นอยู่ ยี่สิบเอ็ด ทีนี้ฮะ ยี่สิบเอ็ด เราจะอยู่ต่อได้ไหม ไม่ได้ใช่ไหมแต่ว่า ถ้าเราอยู่ต่อปุ๊บเราก็ต้องลงเลย มันเหมือนแบบเป็นทางเดียวเนาะถ้าขึ้นก็คือขึ้นไปเรื่อยๆแล้วพอหยุดหยุดปุ๊บก็เริ่มลง จะขึ้นกลับไปไม่ได้แล้ว เนาะเพราะงั้นอ่ะขึ้นปุ๊บอ่ะถ้าเกิดสมมติว่าเราหยุดค้างตรงนี้แล้วเราลงเลยมันก็จะเท่าไหร่อ่ะโทษนะโทษ ชึบโทษก็จะเป็นแปดบวกแปดบวกสองใช่ไหมอะตอมเอออิเล็กตรอนสูงสุดที่สามารถใส่ได้อยู่คือเป็นแปดบวกแปดบวกสอง สิบแปด น้อยกว่ายี่สิบเอ็ดเพราะงั้นไม่ได้ต้องขึ้นต่ออีกหนึ่งขั้นใช่ไหมอ่ะเราก็ขึ้นต่อ มาที่แปดชึบ ยี่สิบเอ็ดลบสิบแปด เท่ากับสาม อ่ะใส่สิบแปดได้อยู่ ทีนี้สามอะ อยู่ต่อไม่ได้ใช่ไหมเพราะว่าถ้าเกิดอยู่ต่อปุ๊บอิเล็กตรอนหมดแล้วเราต้องหยุดที่ขั้นที่สองเอ้ยขั้นที่ขั้นเบอร์สองนี่ไม่ก็ขั้นเบอร์แปดนี่ เพราะงั้นวิธีเดียวคือลง ลงไปซะชึบอ่ะอยู่ในขั้นที่แปด สูงสุดคือแปดเพราะงั้นเพราะงั้นเราไม่จำเป็นต้องใส่แปดใช่ไหมเราก็ใส่แค่สามก็ได้ก็เป็นศูนย์ ก็สาม เพราะงั้นคำตอบของข้อนี้ฮะแกลเลียมก็คือ สอง แปด สิบแปด สามนั่นเองนะครับ อันนี้ก็คือเป็นแบบวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะของพวกอะตอมต่างๆนะครับผม ทีนี้ เอ่อเรามาดูตารางธาตุตรงนี้แป๊บหนึ่งนะครับทีนี้การจัดเรียงอิเล็กตรอนวิธีนี้สามารถใช้ได้กับแค่ธาตุบางหมู่เท่านั้น พวกนี้นะฮะก็คือทั้งตารางธาตุเนี่ย ในบางในหมู่อื่นๆที่ เป็นข้อยกเว้นเนี่ยก็คือไม่สามารถใช้วิธีนี้ได้เพราะว่าจะต้องมีวิธีอื่นแบบเขาเรียกว่าอะไรใช้วิธีอื่นในการมาช่วยจัดเรียงอิเล็กตรอนสำหรับหมู่ที่ทำได้นะครับก็คือจะมีหมู่นี้เนาะหมู่หนึ่ง สอง สาม สี่ ห้า หก เจ็ด แปดก็คือหมู่โซนนี้ สองหมู่เอ้ยแปดหมู่นะครับผมที่สามารถทำได้ส่วนหมู่อื่นๆ จะต้องมีวิธีที่เอ่อ มีความยากมากกว่านี้เนาะในการจัดเรียงอิเล็กตรอนเพราะงั้นก็จะขอไม่สอนแล้วกันนะครับเอาเป็นพื้นฐานอย่างนี้ไปก่อนนะครับทีนี้ถามว่าแล้วเราจัดเรียงอิเล็กตรอนเนี่ยมันมีประโยชน์ยังไง อ่ะ ง่ายๆเลยนะครับสมมติว่า อ่ะขอหยิบยกตัวไหนมาดีสมมติว่าคาร์บอนละกันคาร์บอนตัวนี้เนาะคาร์บอนใช่ไหมคาร์บอน หกเนาะ ก็จะมีหกอิเล็กตรอนใช่ไหมสมมติว่าเราจัดเรียงแบบเมื่อกี้เนาะอ่ะวาดขั้นบันไดมาก่อนสอง แปด สิบแปด สาม สอง สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง นะครับผม ก็ อ่ะเราก็จัดเรียงอ่ะขั้นที่สองใช่ไหมได้ จากนั้น หกลบสองเท่ากับสี่อยู่ที่ขั้นที่แปดอ่ะไม่เกินแล้วก็ขั้นสุดท้ายเป็นขั้นนี้พอดีอ่ะก็สอง สี่ใช่ไหมก็จะมีอิเล็กตรอนของคาร์บอนเป็นสองกับสี่ อ่ะ สอง สี่เนี่ยถ้าเราดูดีๆนะครับ ข้อแรกเขาบอกว่าอะไรสามารถบอกค่าของธาตุนั้นๆได้ธาตุคาร์บอนอยู่ค่าที่ไหนค่าคือแนวนอนใช่ไหมของตารางธาตุอยู่ที่ค่าที่สองใช่ไหมครับค่าที่สอง ค่าที่สองตรงนี้ถ้าเราสังเกตตัววิธีการจัดเรียงของเราดีๆนะครับเราจะมีทั้งหมดกี่ตัวเลขนะที่อยู่ใน คำตอบของเราสองตัวเลขใช่ไหมก็คือสองกับสี่ เพราะงั้นจำนวนชั้นพลังงานเนี่ยครับก็คือสามารถบอกค่าของธาตุได้เนาะ จำนวน ค่านะครับค่าจะเท่ากับจำนวนชั้นพลังงานนะครับเพราะฉะนั้นอันนี้คือประโยชน์ข้อที่หนึ่ง นะครับ ก็คือบอกได้ว่าธาตุตัวที่เราสนใจเนี่ยอยู่คาบไหน ทีนี้มาดูตัวที่สองบอกหมู่ของธาตุได้ หมู่ของธาตุดูยังไง หมู่ของธาตุเราดูตารางธาตุก่อนนะครับอ่ะคาร์บอนอยู่หมู่ที่อะไร หมู่นี้เนาะหมู่ที่สี่ตรงนี้ ไอ บี ตรงนี้เลขโรมันสี่นะครับผม อ่ะหมู่สี่ทีนี้เรามาดูการจัดเรียงอิเล็กตรอนของเรา เป็นเลขสี่แถวไหนเนี่ย นี่ไงครับเลขสี่เนาะใช่ไหมเลขสี่สองสี่ก็คือตัวสุดท้ายของ ตัวการจัดเรียงอิเล็กตรอนของเราเนาะเพราะงั้น ตัวหมู่ของธาตุนะที่เราสนใจก็คือสามารถดูได้จาก ตัวเอ่อเขาเรียกว่าอะไรจำนวนอิเล็กตรอนในชั้นพลังงานสุดท้าย ของธาตุนะครับ ก็จะประมาณนี้นะครับผม แล้วก็อีกอย่างหนึ่งครับ น้องอาจจะสงสัยว่า เอ๊ะ เราจะทำยังไงได้ เอ๊ะ หนูจำไม่ได้ครับพี่ว่าสองแปดสี่แปดสามสองมันมายังไง เราก็สามารถ ใช้วิธีได้ มันจะมี ถ้าเกิดน้องเก่งเลขเนี่ย น้องจะมองเห็นบางอย่าง นั่นก็คือเราสามารถใช้สิ่งนี้ได้ สอง เอ็น กำลังสอง จำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดของชั้นพลังงานเท่ากับ สอง เอ็น กำลังสอง ซึ่งก็คือ n เนี่ยก็คือ จำนวนเต็ม บวก นะครับ ก็คือตั้งแต่ ศูนย์ หนึ่ง เออไม่ใช่ ถูกไหมไม่ใช่นะไม่มีศูนย์เนาะ หนึ่ง สอง สาม ไปเรื่อยๆตึ๊ดตึ๊ดตึ๊ดนะ อ่ะสมมติเราลองแทนเลขหนึ่ง n เท่ากับหนึ่งใช่ไหม อันนี้ก็เป็นสองคูณหนึ่งกำลังสองเนาะก็เท่ากับสอง สมมติว่า n เท่ากับสอง เขียนใหม่ n เท่ากับหนึ่ง อ่ะสองใช่ไหมสองคูณสองกำลังสองก็เท่ากับสองคูณสี่เนาะได้แปด สาม สองคูณสามกำลังสองก็คือสองคูณเก้าเท่ากับสิบแปด สี่เนาะสองคูณสี่กำลังสองก็เท่ากับสองคูณสิบหกเท่ากับสามสิบสองเพราะฉะนั้นก็จะเป็นสูตรนี้สมมติว่าน้องจำไม่ได้จำ จำเลขตรงๆไม่ได้สองแปดสิบแปดสามสองเนี่ยจำไม่ได้ให้จำสูตรนี้แค่สอง n กำลังสองและแทนเลขไปหนึ่ง สอง สาม สี่ไล่ไปเรื่อยๆน้องก็จะได้จำนวนอิเล็กตรอนสูงสุดที่สามารถบรรจุได้ในแต่ละชั้นพลังงานนั่นเองครับ อ่ะก็จบแล้วนะครับ นี้เราก็มีแบบฝึกหัดให้ลองทำดูนะครับผม เอ่อ ก็ ให้น้องหยุดวิดีโอนะครับผมแล้วก็ลองทำดูเองก่อนนะครับพอทำเสร็จปุ๊บก็ลองเล่นต่อ ลองกด play ต่อนะครับแล้วก็พี่จะมาเฉลยนะครับอ่ะ ให้เวลาทำครับ อ่าโอเคครับ อ่าน้องก็จะทำเสร็จกันแล้วเนาะก็ อ่าจงเขียนวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของธาตุต่อไปนี้นะมีห้าตัวเนาะก็คือแคลเซียมเรดอนซีเซียมสารหนูแล้วก็เทลลูเรียมนั่นเองนะครับผมทีนี้ ถามว่า เราก็เดี๋ยวจะเฉลยไปทีละอัน ที่อาจจะไม่ได้ลงรายละเอียดแบบรวดเร็วนะครับผมแต่ว่า ก็ ถ้าไม่เข้าใจตรงไหนก็ลองย้อนวิดีโอดูนะครับ อ่ะเริ่มจากแคลเซียมอ่ะแคลเซียมเนาะสัญลักษณ์ของมันคือแคลเซียมยี่สิบอย่างนี้ นะครับ อ่ะก็แปลว่าอะไรมีจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับยี่สิบอิเล็กตรอนใช่ไหมครับ อ่ะ พี่วาดตารางเอ้ยบันไดก่อน ชึบชึบชึบ สองแปดสิบแปดสามสิบสองใช่ไหมครับ นี่อันนี้เนาะเราก็ไล่ไป สองใส่ได้ใช่ไหมเหลือสิบแปดตัว เหลือสิบแปดตัว แปดใส่ได้เนาะเหลือสิบตัว นี้ไล่ลงน่าจะดีกว่า อ่ะใส่แปดเหลือสอง อ่ะสองหมดละ นี่ครับแคลเซียม ต่อไปนะครับเรดอน เรดอนเนาะ เลขของมันคือแปดสิบหก ก็คือแปดสิบหกอิเล็กตรอน ใช่ไหม ไล่ขึ้นไปสอง เหลืออีก เท่าไหร่เอ่ย แปดสิบหกเหลืออีกแปดสิบสี่ขึ้นไปอีกหนึ่ง แปด เหลือเจ็ดสิบหก เจ็ดสิบหกขึ้นไปอีกครั้งหนึ่งแล้วกันสิบแปด เหลือห้าสิบแปดใช่ไหม ครั้งหนึ่งน่าจะไหวเนาะสามสิบสอง เหลือ ยี่สิบหก จากนั้นอ่ะเริ่มลงดีกว่า เหลืออีก แปด อ่ะพอดีจบที่ขั้นเบอร์แปดพอดีเนาะโอเค ต่อมาซีเซียม ซีเซียมคือห้าสิบห้า ห้าสิบห้าก็คือห้าสิบห้าอิเล็กตรอนใช่ไหม อ่ะไล่ขึ้นมาเนาะสอง เลขห้าสิบสาม แปดเลขเท่าไหร่วะ สี่สิบห้า เนี่ย จากนั้นสิบแปดเนาะเหลืออีกยี่สิบเจ็ด เริ่มลงอีกไหม อ่ะน่าจะยังได้อยู่สิบแปดละกันนะครับเหลือเก้า ลงอีก อีกหนึ่ง จบที่หนึ่ง โอเคพอดีเนาะอ่ะ ต่อมาสารหนู สารหนูสามสิบสาม นะครับผมสามสิบสามอิเล็กตรอน เนาะ สอง อ่ะแน่นอนต้องเริ่มที่สอง สองเหลือสามสิบเอ็ดใช่ไหม แปดเหลือ ยี่สิบสามสิบแปด เหลือห้าอ่ะลงดีกว่าเนาะลงลงลงเนาะลงจากสิบแปดมาขั้นที่แปด หมดพอดีครับ จบที่ขั้นที่แปดพอดี อ่ะข้อสุดท้ายเทลูเรียมเทลูเรียมห้าสิบสอง ห้าสิบสองก็คือห้าสิบสองอิเล็กตรอนเนาะก็คือตัวนี้อย่าลืมนะครับตัวนี้หมายถึงจำนวนโปรตอน ถ้าเกิดสมมติว่า อะตอมของน้องเป็นกลางเพราะงั้นจำนวนอิเล็กตรอนเท่ากับโปรตอนก็คือห้าสิบสองอิเล็กตรอนนั่นเอง อ่ะห้าสิบสองเนาะเริ่มจากสองเหมือนเดิม จากนั้นเหลือเท่าไหร่เอ่ยห้าสิบ ห้าสิบหักอีกแปดเหลือสี่สิบสอง หักอีกสิบแปดน่าจะสบายๆนะครับ เหลือเท่าไหร่ยี่สิบสี่ ยี่สิบสี่ น่าจะซ้ำได้ไหมเอ่ย ซ้ำได้เลยเนาะ สิบแปด เหลืออีกหกอ่ะ ลงดีกว่า หก หมดพอดีอะ อ่ะ เพราะงั้นคำตอบของแบบฝึกหัดของเราเนาะ ก็จะเป็นประมาณนี้นั่นเองนะครับผม นี่สรุปสิ่งที่เรียนไปนะครับผม ก็คือ วิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนเนาะ ก็คือวิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอน ก็คือยังไงฮะ ขั้นที่หนึ่ง ต้องหาจำนวนอิเล็กตรอนให้ได้ก่อน แล้วจากนั้นขั้นที่สองก็ใส่อิเล็กตรอนเนาะลงไปในแต่ละชั้นพลังงาน ในแต่ละชั้นพลังงานนะครับผม โดย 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 โดยขั้นพลังงานของเราเนาะก็คือเป็นอย่างนี้ เป็น สอง แปด สิบแปด สามสิบสอง สูตรลัดของเราก็คือ สอง เอ็น กำลังสอง ใช่ไหม โดยที่ขั้นสุดท้ายของเราต้องจบที่ไหน ต้องจบที่ขั้นนี้ ไม่ก็ขั้นนี้ วิธีการเดินขึ้นขั้นบันไดของเราเนาะ ขึ้นได้เรื่อยๆ สมมติว่าจะซ้ำก็ซ้ำได้หนึ่งรอบ แล้วจากนั้นก็ลงอย่างเดียว ห้ามขึ้นอีกเนาะ อันนั้นก็จบนะฮะ วิธีการจัดเรียงอิเล็กตรอนของเรา ก็จบ อี พี นี้นะครับผม สำหรับสารบริสุทธิ์เรื่องการจัดเรียงอิเล็กตรอนนะครับ สำหรับ อี พี ห้า ของเรา ก็เจอกันใหม่ในคลิปต่อๆไปนะครับผม บ๊ายบาย